ถ้าเมื่อไหร่ผมขึ้นตาปุ๊บอะ ผมก็จะต้องใส่แมสนอนแต่ทีเนี้ยการใส่แมสนอนเนี่ย มันทำให้นอน ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เต็มที่เพราะหายใจไม่ได้เอาอากาศเต็มที่ ผมก็จะหาทางไปนอน ที่อื่น <laughs> ต้องผ่าตัดไม่แน่ใจเลยผม <coughs> เนี่ยไม่แน่ใจเลยว่า <coughs> เดี๋ยวต้องดู ก่อนว่าเขายังไง เดี๋ยวก็ต้องมีพาไปหาหมอสัก 2-3 วันเนี่ยแหละครับ <coughs> พี่ยอดเหรอ เดี๋ยวพี่ยอด น่าจะให้พักสัก 2-3 วันแล้วก็ค่อยมา เลี้ยงได้ครับดูแลเป็นปกติแค่นั้นครับเดี๋ยวก็ใส่แมสไป ดูแลเป็นปกติ มาหาได้นะครับแต่ว่า ถ้าทุ่มหนึ่งเนี่ยต้องขอรบกวนนะครับทุ่มหนึ่งนี่ต้องเป็นให้เวลา น้อง ให้เวลาน้องเขาเรียกว่าอะไรให้เวลาน้อง <laughs> ให้เวลาผมด้วยเพราะว่า บางวันก็ จะผัดกันดูแลบางวันทุ่มหนึ่งผมก็ 2 ทุ่มก็อาจจะกลับบ้าน ในห้องเขาอยู่ได้ เนี่ยตอนเช้าเนี่ยพาวิ่งหรือเที่ยงก็พาออกมา เย็นก็พาออกมา เพื่อให้เนี่ยสถานที่อย่างเงี้ย เจอเสียงเครื่องบินบ้างอาจจะ ไม่คุ้นเคยเครื่องบินแต่ท้องถนนกว้างๆเนี่ยเหมือนลำตะคองเลย ไม่ได้แตกต่างนะเหมือนลำตะคองเลย <laughs> เหมือนลำตะคอง ทานครับถ้ามันขึ้นตาแล้วก็ต้องทานแล้วปกติเนี่ยผมอะ เวลา เข้าออกรถเนี่ยหรือว่าเข้าออกออฟฟิศเนี่ย ฟึดฟันแล้ว เพราะไหนเจอ แอร์แล้วก็เจอความอุณหภูมิปกติ ผมเนี่ย ไม่ค่อยกล้าจับ ปากน้องหรอกเพราะว่าผมอะเคยโดนหมารอบกัดเขากัดข้างหลัง ฉีดยามา8 เข็มก็เลยยังแหยงไม่กล้าจับ แต่เดี๋ยวก็ต้อง ค่อยๆ ไปกันครับหาวิธีให้น้องเขากินยาให้ได้ ช่วยกันป้อนครับ ต้องมีเวลามีเวลา มี เวลาให้เขา แล้วก็ มีเวลาให้ตัวเอง <laughs> ต้องปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติครับไม่งั้นเขาจะอยู่ไม่ได้นี่เขาจะต้องมาปรับ อยู่ในพื้นที่ ในออฟฟิศเขาก็เดิน เดินไป อยากนอนตรงใต้ โต๊ะใต้อะไรก็ นอนปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติครับ ในออฟฟิศเนี่ยโอ้โห กว้างนะ เดินได้เลยรอบๆเขาเดินได้ แล้วเปิดข้างๆเนี่ยอีกอันหนึ่งเขาก็เดินได้ เดี๋ยวต้องหา อะไรมาทำไอ้ข้างล่างอะรั้วนั้นอะ รั้วนั้นเขาสามารถมุดได้เลย ว่าจะปล่อยให้เขาเดิน ก็จะเป็นธรรมชาติของเขา ไม่ต้องถามว่าแอดมินไม่สบายหรือเปล่าไม่ต้องถามอะผมเป็นภูมิแพ้ครับ เอ๊ะทำไมก็มาเป็น น้องตัดเป็นภูมิแพ้ โอเค น้องเขาไม่งงหรอครับ เนี่ย ดูปกตินะก็เหมือนธรรมชาติทั่วไป ยืนงงในดงคอนกรีต โอเคครับ เดี๋ยว ให้เดินครับ ไม่ให้ได้ให้วิ่งเท่าไหร่ ให้เดิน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  อย่าเพิ่งเดินเลยตอนนี้ อย่างนี้โอเค สำหรับคนเป็น ภูมิแพ้ครับก็ต้อง นอนกับน้องเขาไม่ได้หรอก ก็ต้องหาวิธีทางของเรา พาน้องนอนปุ๊บแล้วก็ กลับบ้าน น้องเขางอหรอกแต่ว่าเนี่ยนอนขนาดวันนี้นอนอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย เมื่อคืน พอท่านน้องเขา นอนแล้วปุ๊บ ก็ขึ้นไปนอน เช้ามาเนี่ยลงมาเขาก็นอนอยู่ที่เดิมเพราะเขาเจอแอร์เย็นๆเนี่ยเขาก็นอนอยู่ที่เดิม ก็ไป ถ้าเขาชินแล้วเขาก็จะนอนอยู่ที่เดิม เหมือน เดี๋ยว พ่อเข้ามาเขาจะไล่ของเขาเองนะครับ มีทั้งเนี่ยมีบินทีวีแล้วก็ บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ของพี่ยอดนะครับ น่าดูได้เลยครับ น่าชีปกติได้ไง ไม่น่าจะปกตินะ แต่เมื่อวานเนี่ย เนี่ย เวลาน้องเขาจะเขาจะลุดลี้ลุดลงเขาจะไปหาที่ ต้องปล่อยให้เขาสักพัก ฉี่นี่ตอนเราต้องบีบอะ มา เปลี่ยนนาย มานี่ ไม่มาด้วยอยากจะไปไหน เปลี่ยนนาย ทางนี้อยากมองต้นไม้หามองอะไร นาย เฮ้ย สงสัยว่าไปไหนกันมา ไม่มองเรื่อยๆนี่ก็เดินมาละ มานี่มาบีบท้องดูสิ มานี่ก่อน ดูสิ อยากจะเดินเดี๋ยวค่อยเดิน แป๊บนึง ขอดูท้องก่อน อ่ะ ไปเดี๋ยว ที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะว่า ต้องเตรียมไม้เพราะว่าที่นี่ หมาเยอะมากขอบอก เยอะแบบเยอะสุดๆ แบตจะใกล้หมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ชาร์จเลย ทางนี้ไม่ทางนู้นนี่ ต้องคล้องไว้ ไม่ได้นี่เราต้องจัดการ อ่ะ